สวัสดีครับ AIS Play นำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลช้าง FA คัพในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ยิงสดจากสนามช้างอารีนานะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดครับ ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทครับ
เป็นเกมสำคัญสำหรับทั้งสองทีมเลยนะครับ
เกมเริ่มครับสู้กันครับ battle กันหน่อยครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะจบแบบไหนนะครับ พัฒนากรเล็งแล้วเปิดเข้าไปมีวงเสยแล้วก็ไม่ตรงกรอบนะครับเป็นทางโบลิกี้ครับ บอลพลิกได้ครับศิวกรเตียนตระกูลจ่ายดีไซก้อยมาสิโรดมีเติมแล้วโอ้โหอ่านดักไว้แล้วครับให้ช้าแล้วไปเสร็จทางธีรทรให้ต่อขึ้นมา อ้าวถึงก่อนซะด้วยครับไปแล้วครับโบลิกี้ข้างในมีคนเดียวเป็นไมคอนเปิดอ้อมเสาแรกชาร์จแล้วปัดโอ้โห นิดเดียวครับอภิรักษ์วรวงศ์
โอ้โอกาสที่น่าจะได้ประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับยัง ปัดได้ปลายนิ้วนะครับอภิรักษ์เสียบอลครับธีราทรเริ่มต้นขึ้นมานะครับแล้วจ่ายมาตรงนี้ดูครับโอ้โหสกิด หลุดมาเลยครับ มีให้เปิดมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง
มงเข้ามาเจอดักตัดครับถีบลูกนี้ไว้ของชินภัทรปั๊มอีกทีหนึ่งบอลปิ้นมาเข้าทางสีโรดให้ต่อเลยครับ ขวามีเติมเกมขึ้นมา ไหลขนาดเส้นนะฟรีเป้หักต่อสีโรดยิง กึ่งยิงกึ่งพาอะไรครับยังติดทางเรบินซูลากา
ขึ้นมาครั้งนี้ได้จบเหมือนกันนะครับ
ซ้ายยัดเข้ามาโป่งโอ้ยจังหวะนี้ แล้วยังเคลียร์ทิ้งไม่ขาดนะครับอีกทีหนึ่ง พักเอาไว้โอ้โหสาดไปเลยครับพัฒนากรแต่ว่ามีนอนอยู่ครับคนหนึ่ง ยุบมาซิก้าครับ ตัดเข้าในแล้วเปิดหยอดมาปลายขาเอ้าตัดตรงนี้ก่อนมีจังหวะชนโอ้โหเรียบร้อยเลยครับแบบนี้โอ้
จุดโทษเลยครับ เลิกงามสมนะครับผู้ตัดสินมาเดี๋ยวดูภาพช้ากันตรงนี้นะครับยกมา ไม่ล้ำหน้าครับโอ้โหเปิดดีมากน้ำหนักจับถึงจังหวะโดนกระแทกไปนิดนึงนะครับ พลาดเอาบอลไว้ไม่ได้ครับ
แล้วคนยิงก็ โบลิงกี้ครับ ตอนนี้เปิดหัวในลีกคัพไปแล้วเลือกยิงเรียบร้อยครับ1-0 ขึ้นนำเลยครับบุรีรัมย์จากโจทานโบลิงกี้ครับ
นาทีที่15นะครับเรื่อง ยืนไม่ไกลมาก แล้วก็อภิรักษ์เองก็เดาผิดด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยครับโอ้ ทาง
เกมรับลงมาช่วยกันหมดเลยนะครับของบุรีรัมย์เปิดหยดมาตรงนี้ สกัดอยู่พีรดลเอ้าตบอีกทีหนึ่งอันนี้โอกาสเท้าซ้ายแล้วซัด ก็ต้องเอาแล้วครับระยะนี้ของพิธีวัฒน์
ชิงจังหวะเล่นกันดีเลยนะครับทางบุรีรัมย์
ลองทำชิงขึ้นมาออกขวาสุดตรงนี้พื้นที่ว่างมีให้กับศศลักษณ์เลยครับศศลักษณ์โยกแล้วเข้าขวาเปิดหักกลับเข้ามาอย่างสกัดทีครับคาโตะ เลือกเล่นสั้นครับกับทางพีระดลเปลี่ยนจุดในการเปิด ยัดเข้าไปบอกเรียบร้อยเลยโอ้โหเปลี่ยนจุดแล้วเข้าเต็มเต็มหัวของทางเดบิสุรก้า 2-0 เลยครับ
นาทีที่ 28 นะครับบุรีรัมย์หนีห่างไปแล้วนะครับ ธีราทร แล้วก็ธีราทรดูครับ เปิดมาโอ้โหบอลพุ่งที่แบบกองหลังเองก็ ยากที่จะเข้ามาสกัดได้ครับ พุ่ง ตกหัวเลยครับ ตั้งคอแล้วก็ นี่ครับสะบัดนิดนึงเหลี่ยมมันได้ไปหมดเลย
โอ้โหด่านแรกมีโมริกิด่านสองยังมีสุรก้าคือระยะเนี่ยคือชัดเจนเลยครับว่า มีอยู่2จุดนะครับที่ไม่ไกลคนใดคนหนึ่งจะได้หม่งนะครับ แล้วตัดกลับมาอ้าวจังหวะนี้ ยังติดขาของอภิรักษ์วรวงศ์นะครับทางโจทาโมริกิเกือบจะเกี่ยวหนีได้เหมือนกัน
super save แบบสุดยอดจริงๆนะครับของอภิรักษ์เองดูจังหวะเปิดไม่ล้ำหน้าครับ ตัดมาจับบอลได้แล้วโอ้โหคือเอาบอลลง สวยแล้วเหมือนกันนะครับแล้วยิงด้วยซ้ายแต่อภิรักษ์เนี่ยครับ โอ้ยอดเยี่ยมจริง
เข้าสู่นาทีสุดท้ายของการทดเจ็บนะครับศศลักษณ์ให้ขนานเส้นมาแต่ว่าบอลมันปิ้น เอ้ายังไม่ออก ยังพันขาอยู่ไม่ว่าอะไรนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรปล่อยเล่นต่อครับมาถึงศศลักษณ์ข้ามมาแล้วไปตกใส่หลังเอ้าเข้าทางมาซิก้าจับบอลยาวอีกทีนึงครับ สุภชัยเดินตัดเหมือนกันขาโตทำได้ดีเลยครับพิธิวัฒน์ เหลี่ยมจังหวะนี้โอ้โหแล้วมาซิก้าครับ โอ้จะเสียบอลมาได้บอลคืนสุดท้ายฟาวล์ครับ
โอ้โห
แต่มาดูว่าเปิดเข้าไปยังลึกไม่พอครับทางศิวกรแถวสองยังมีครับแล้วพิธีวัฒน์โหม่งชงจะให้คาโตะไม่ดีโอ้โหจะเล่นโตกลับแต่สุดท้ายเป่าจบเกมครึ่งแรกไปแล้วครับ เกตเตอร์สัน กึ่งขึ้นผ่านเข้ามาข้างในเอาเลยครับเข้าทางศิวกรโอ้เข้าซ้ายแต่เจอขวางตลอดเลยเหมือนกันศิวกรไหลออกมาแล้วเลือกได้ใส่โอ้โห ก็ดูไม่ได้ผ่อนนะครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ เล่นลุยขึ้นไปครั้งหนึ่งมาซิก้าไปอีกแล้วครับมาซิก้าสองคนเอาไม่อยู่นะครับมาซิก้าหักเข้ามาสุภชัยเปลี่ยนมาถึงนฤบดินทร์ไหลสุภชัยทีหนึ่งให้มาพีรดลได้สัตว์ลูกนี้ถือว่าหาจังหวะจบจนได้เลยครับ นอนกันไว้นี่ ถือว่าช่วยได้เยอะครับ เอเตอร์สันเลือกซัดลูกนี้ <laughs> ได้ลุ้นเหมือนกันเลยครับ
ออกไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบอล
สุภชัย จะคล้องหนี2ครับบอลเข้าทางแล้วพิธีวัฒน์หยอดเข้าไปติดสุรกะเอ้าตรงนี้บอลเข้าทางได้ยิงเรียบร้อยครับเอาละครับไล่ขึ้นมา1-2โดยโชติพัฒน์พุ่มแก้วกลับเข้าสู่เกมเฉยเลยครับ
ดูครับจังหวะเปิดมาตรงนี้เนี่ยเกือบจะโอ้โหเกือบจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับจากเดวิดสุรก้าเองกลายเป็นว่าไปสกัดบอลแล้วก็ไปเข้าทางครับ ไปเข้าทางโชติพัฒน์ไม่กล้าเหนียวอยู่แล้วครับโอ้โหแบบนี้ปล่อยก็ไม่เหลือครับ ยกมานี่โดนโจมตีบ้างนะครับสุรก้าคราวนี้เขา พลาดให้เหมือนกันเอาครับเกม ไล่ขึ้นมาแล้วครับเชียงราย1-2นะครับ
โชติพัฒน์แต่งเข้าในหนีนฤบดินทร์มา พยายามจะขืนแล้ว บอลโต้กลับของทางบุรีรัมย์ลุยขึ้นมาครับทางสุภชัยใจเด็ด ออกมาที่อายุมาซิก้าโอ้โหพื้นที่มีตรงนี้นิพงศ์ต้องดักมีตัวตามเหมือนกันมาซิก้าแหวกไปเฉยเลยครับตัวที่3ถึงเส้นหลังหักข้อกลับมาเอ้าโหรอดหมดเลยครับโอ้โหความเร็วของมาซิก้าแล้วลุยตรงนี้
ดูจังหวะลุยมาคนเดียวตรงนี้นี่โอ้โห4คนนะครับ ไปทันด้วยนะครับแล้วเปิดตัดกันมาโอ้โหเหมือนจะโดนสะกิดจังหวะสุดท้ายครับ ไมคอนโอ้โหลอดขาไปเลยครับ
โอ้โห อยู่ที่จะเล่น in-swing หรือ out-swing เอาละครับคราวนี้เลือกเข้าไปเอ้าหูจังหวะสกัดแล้วเตะทีนึง เหมือนจะโดนไม่เต็มมาบินเนอร์แล้วมาเข้าทางสราวุธครับ
จังหวะเปิดมาตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมี จังหวะว่าจะล้ำหน้าด้วยนะครับบรินเนอร์ บอลมาตกที่เท้าพอดี ก็ต้องพยายามไปเอาบอลมาครอบครองไว้ให้อยู่กับตัวมากที่สุดแล้วขึ้นมาของบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับ
นฤบดินทร์ครับได้เล็งถึงเส้นหลังแล้วด้วยหักกลับมาพีระดอนโอ้โหขาโตเข้าเลยอ้าวจังหวะนี้โอ้โหมีจุดโทษมาอีกแล้วครับ
จะขอใบเหลืองแต่คาโตนี่ไม่เหลืองติดตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวดูช้าๆชัดๆกันตรงนี้ครับ ง้างมาสไลด์มาตรงนี้ครับของคาโตะผู้ตัดสินมองว่าตรงนี้เป็นจุดโทษนะครับ ผม ไปโดนขาของพีระดลก่อนนะครับ
ให้สัญญาณแล้วนะครับ ค่อยๆเล็ง เลือกแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ3-1ครับ
ไปถูกทางด้วยนะครับอภิรักษ์แต่ก็ ปัดเอาไม่อยู่นะครับ อภิรักษ์เองก็โอ้โหเห็นด้วยนะครับแล้วก็ไปถูกด้วยแต่บอลมันเร็วมากแล้วก็ จังหวะ พุ่งปัดเนี่ย บอลมาสูงมันก็ไปไม่ถึงนะครับ
เจอไล่บีบบอลต้องถอนกลับมาตั้งถึงศิวรักษ์โอ้ให้บอลสั้นเอาละครับจังหวะได้หรือเปล่าของทางโชติพัฒน์เปิดเข้ามาบอลแรกจับแล้วมันบานไปครับทางอัครบินพยายามจะเข้าไปตื้อเอาคืนไม่ได้แล้วครับ เปิดเข้าไปจุดมาร์กแล้วมงเสาแรกครับตามตำแหน่งเลยอภิรักษ์ก็ดักเอาไว้
ถ้าได้ลูกแรกมาลูก ได้เร็วกว่านี้นะครับเชียงราย แล้วหลุดมา
เอา แล้วเตะสกัดที่ตรงนี้โอ้โหกลายเป็นดีถึงซะด้วยครับสุพนัท โอ้จังหวะวิ่งหันหน้าใส่ขึ้นมาแล้วไหลต่ออิรฟานดอลเลาะครับ อิรฟานฝากต่อมา ปีแล้วนะครับแต่สุภชัยเลือกแล้วให้ศศลักษณ์พยายามจะผ่านยังติดอยู่ครับตามตื้อไว้บอลยังพันอยู่เตะสกัดทิ้งยังไม่พ้นครับ นิติพงศ์คืนกลับมาวสันต์ ย้ำไปที่นิติพงศ์อีกทีหนึ่งโอ้ไปรอครับเสร็จทันทีละทรเลย ไมคอนแมนจะไขว้เร็วมาเสียให้กับเกตซันของหลบไปได้ครับยังนอนเจ็บอยู่แต่เกตซันทิ้งมาพื้นที่ว่างจับบอลแล้วลูกนี้โอ้โหยาวไปครับสุริยาสิงห์บุ้ยศิวรักษ์อ่านไปแล้วครับ และบุรีรัมย์ยังได้บอลต่อสุพนัทเหมือนตา ฝากออกมาไมคอนมาเกส ไมคอนลากินพื้นที่เข้าไป สุพนัทก็ สร้างจังหวะให้เหมือนกันแล้วเป็นไมคอนแหวกเองเลยครับไมคอนซัดลูกนี้เอาบิชลับโอ้โหเรียบร้อยปิ้นเข้าไปเลยครับไปท้ายแถมไปก่อนครับ4-1โดยไมคอนครับ
วันนี้ก็เหมา2ประตูเลยครับไมคอนมาเกรส ปิดเกมนี้ไปเลยนะครับลูกยิงของไมคอน ดูครับจังหวะลุยมาโอ้โหสเต็ปไม่กล้าใครตรงนั้นนี่ก็ไม่กล้าที่จะทำฟาวล์ด้วยผู้เล่นของเชียงรายคือพอมาเป็นช่องแบบนี้เนี่ย ต่อให้โหบอลมีฉลับนิดนึงด้วยครับทำให้อภิรักษ์เองก็เสียจังหวะด้วยระยะมันไม่ได้ไกลมากนะครับมันเปลี่ยนนิดนึง ทำให้จังหวะที่พยายามจะปัดให้มันออกของทางอภิรักษ์เองก็
บวกกับทางอิราฟานบอลปิ้นมาแล้วสุดท้ายจะสวนจังหวะไม่ทันแล้วครับจบเกมครับ
บุรีรัมย์ชนะเชียงรายยูไนเต็ดไป4-1นะครับผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ